พักหัวใจ นางเอกซุปตาร์บินเที่ยวเมืองนอก หลังประกาศตัวเป็นโสด ปิดตำนานรักข้ามช่องที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับช็อกไปตามๆกัน สำหรับอดีตคู่รักซุปตาร์ เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศและเบลล่าราณีแคมเปญที่ตัดสินใจยุติสถานะความรัก เก้า ปี แต่ยังคงเหลือไว้ในสถานะความเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกัน โดยทางด้านของเวียร์นั้นเจ้าตัวได้ออกมาเผยว่า ตอนนี้มีสาวคุยแล้วเป็นคนนอกวงการนั่นเองค่ะ ล่าสุดทางด้านเบลล่าราณีและแก๊งเพื่อนรวมถึงผู้จัดการ ได้เดินทางไปกับแก๊งเพื่อนและผู้จัดการส่วนตัวบินลัดฟ้าไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นทริปพักใจของนางเอกสาวหรือไม่แต่อย่างใด ทีมงาน Sbb Daily ก็ขอให้สาวเบลแฮปปี้กับการท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะ